เรามาอยู่ ขันธ์ห้า รูปก็ของเราขันธ์ห้าก็ของเราทุกอย่างเป็นของเราก็เลยศึกษาเรียนรู้มันซะเลยสิ ว่าตัวเรามันมีอะไรบ้างเนี่ยอย่างนั้นสังโยชน์สิบอย่างเฉพาะสังโยชน์มีเยอะกว่านี้อีกนะแต่ว่า เขาก็กล่าวมาแค่สิบข้อนี่ก็ใช่ทั้งหมดเลยนะ อันนี้คือของเรา แล้วก็ปฏิจจสมุปบาท จากข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ด นี่ก็คือเราอีกเนี่ย เนี่ยก็คือเราอีก อ่า แล้วก็ เนี่ยอกุศลาเนี่ย อ่าก็คือ กล่าว อรรถกถาแปลความหมายแล้วมันก็คือเรื่องราวของเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เนี่ย ใช่ไหม ของเรามีไหมเนี่ยของเราทั้งนั้นเลยอกุศลเนี่ย อ่าอย่างว่าปฏิจจสมุปบาทข้อหนึ่งถึงข้อที่ห้าเรียกว่าไตรเพท ถ้าเป็นอ่าเอ่อมาติกา ข้อที่หนึ่ง ไอ้ข้อที่สิบสี่ พูดผิดไป อ่า มาติกาข้อที่สี่แต่วรรคหนึ่งอ่ะ หีนาธรรมาอันนี้ที่ก็แปลความหมายว่าผู้มีธรรมอันหยาบ ก็ของใครก็ของเราอีกนะเนี่ย ไตรเพทนี่ของเราอีกนะ จากข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าอวิชชาเป็นปัจจัยเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารเนี่ย อ่ะ แล้วอวิชชาเนี่ย คราวก่อนก็อธิบายไปอย่างลึกซึ้งแล้วนะ ว่าอวิชชาไม่ได้อยู่ลอยๆนะ อวิชชาก็เป็นนามอยู่ในตัวเรานะนามตัวนั้นก็คือเนี่ยที่เดินทางขวางเนี่ยนะแล้วเขาก็อาศัยรูปชายหญิงอ่ะ อ่ามาปฏิสัมพันธ์กันอวิชชาก็ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารเนี่ยเนี่ยมันใช่เรื่องของเราไหมเนี่ยไตรเพทเนี่ยใช่ใช่ของมนุษย์ป่ะ เนี่ย แล้วทำไมถึงว่า ในอภิธรรมพระอภิธรรมไม่มีเอามากล่าว ตัดทิ้งไปเสีย ว่าไตรเพทเนี่ย เป็นเรื่องต้องห้าม ใครห้ามเนี่ย ใครห้าม แต่จะเอเอ เอเอ่ออย่า อย่าไปกล่าวเอ่อ เบียดเบียนพระพุทธเจ้านะ เอ่อ กล่าวเบียดเบียนพระพุทธเจ้าก็คือเอาพระพุทธเจ้ามาเอ่ยอ้างว่าพระพุทธเจ้าสั่งห้าม อันนี้คือเบียดเบียนนะ มันไม่ตรงกับความเป็นจริง อ่าพระพุทธเจ้าให้มาเรื่องราวทั้งหลายอยู่ในคัมภีรภาพเนี่ย อ่าอยู่ในคัมภีรภาพเนี่ยพระเจ้าให้มาแล้ว อ่าเรื่องอรรถกถาเนี่ย พระพุทธเจ้าทำไมมาเอาอรรถกถานะ อรรถกถาคือแปลความหมายอ่ะ คือให้หัวข้อไปเรื่องราวมาแล้วแล้วจะให้พระพุทธเจ้ามา อรรถกถาแปลความหมายให้ฟังอีกนะมันไม่